ต้นไม้ที่ทำงานเขากำลังจะทิ้ง เพราะว่าเห็นว่ากำลังจะตาย ผมก็เลยขอเอากลับมาดูแลต่อที่บ้านครับ ต้นนี้ก็คือต้นบลูซันเวียนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นก็คือกิ่งแห้งนะครับ ดอกเหี่ยว แล้วก็มีการทิ้งใบลงนะครับ พอพลิกดูด้านล่างนะครับ ระบบรากของเขาเน่ายุ่ยเลยครับเพื่อนๆ ทำการตัดแต่งนะครับ เอาดอกออกแล้วก็เอากิ่งออกนะครับ เหลือข้อตาเป็นบางอันเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเร่งทำการเปลี่ยนกระถางเลยครับ เพราะว่าระบบรากของเขาเนี่ยเสียหายหมดแล้วนะครับ ผมจะทำการตัดเอาส่วนรากนะครับที่เน่ายุ่ยเละตรงนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับทำการเติมวัสดุปลูกลงไปแล้วตามด้วยปุ๋ยชิโร่ตัวนี้โรยบางๆใช้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ป่วยอยู่จะยังไม่ให้ปุ๋ยเยอะครับ หลังจากนี้จะพาเพื่อนๆมาดูแนวทางในการรักษาของผมนะครับ จะเริ่มต้นจากการใช้ผงเร่งรากรูเตอร์นะครับหนึ่งช้อนตวงที่แถมไปให้ต่อน้ำหนึ่งลิตร ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูระบบรากที่เสียหายไปนะครับ ตามด้วยตัววัคซีนพืชตัวอิโมกาดครับ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยจัดการเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นบลูซันเวียต้นนี้กำลังจะตาย รดลงไปชุ่มๆได้เลยนะครับ ให้น้ำไหลออกจากก้นกระถาง หลังจากนั้นเพื่อนๆเอาพักไว้ในที่รำไรนะครับ เดี๋ยวประมาณหนึ่งสัปดาห์ผมจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้มีการแตกใบอ่อนยอดใหม่ออกมาเรียบร้อย รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะมีบางกิ่งนะครับที่มีการทิ้งกิ่ง แต่เชื้อราก็หยุดลามแล้ว ให้เพื่อนๆตัดทิ้งได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ผมใช้กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ